แต่ชนกันใช่ไหม แต่ชนกันทำไม สวัสดีครับ ครับเดี๋ยวเชิญคุยตำรวจเลยนะครับ สวัสดีครับขายดีไหม ขายดีไหม ขายดีไหม ขายไม่ดีโอเคขายไม่ดีลุกมานี่มา ลุกมานี่นะ ตา เอาตำรวจมาคนหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ขายไม่ดีเลย ขายไม่ดีแล้วขายทำไม ขายไม่ดีแล้วขายทำไมลูก ขายไม่ดีแล้วขายทำไมครับ ขายไม่ดีแล้วขายทำไม เนาะ ไอ้ต้น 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 อ่ะมานี่มา เดินนำหน้าเลย ไป ไปนะ เอาถุงนะ เอาถุงนะเอาตำรวจมานี่เลย โอเค มานี่ มาไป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  ไปโอเค โอเคไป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 โอเคเอานี่เชิญ
อันนี้ไปไหนครับเดี๋ยวแวะไปไหน
จับไปจับไปจับไป
พี่ขายนี่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ร้านนู้นนู้นนู้นร้านนี้ร้านนู้น
แล้วขายนี่ไปไหนแล้ว
หนีแล้ว เอาสองคนพอ
เราขายอะไรอยู่ขายอะไรขายอะไร
นี่ร้านนี้
ขายมัน ไอ้
ไอ้คนนี้ร้านนี้
เดี๋ยวพี่ถ่ายวิดีโอไว้ผม
นี่อันนี้ร้านนี้
พี่อย่าเพิ่งพูดอะไรผม
โอเค
ขายนี่ใช่ไหมครับนี่ถุงเท่าไหร่ครับ พี่เป็นคนขายถูกต้องไหมครับ แล้วไอ้ปูนี่ขายยังไง ไม่ทันอ่ะ ปูทอม เท่าไหร่นะ20 บาทอันนี้
ได้สองร้าน
20 บาทนะไม่ทันอ่ะ
ได้สองร้าน
โอเคครับแล้วอันนี้ขายเท่าไหร่ครับ50นะครับ คือพี่เป็นคนขายถูกต้องไหมครับ พี่เป็นคนคอยขายของพวกนี้ถูกต้องไหมครับ ใช่นะครับ โอเค
โอเค ไปไป
เดี๋ยวพี่มานี่ก่อน
ไป
เรียบร้อย
ได้
ของทอดนี่ได้ไหม
ได้
โอเค พอร้านของทอดนี่เหมือนไป
หนี
หนีทันเหรออ้าว เดี๋ยวขอจากน้องมาน้อง
เดี๋ยวคลิปขอจะโอมได้ โอเค
ร้านของทอดหนีเหรอ
หนี ตำรวจไม่พอได้สองคน
ผมเคยจับทีแล้วไงเนี่ย ขายใช่ไหมใช่นะเอาวันนี้ด้วย ขายสองคน ดูนี่เขาขายสองคน
ตรงนี้ขายสองคนครับมีหลักฐานรูปภาพแล้วก็วิดีโอครับ
ขายสองคน แล้วร้านเป็นของเราเองหรือว่ายังไง แต่จริงๆ
พี่เอาคนนี้ขึ้นรถไปก่อนเดี๋ยวนี้ อันนี้เดี๋ยวนี้เอาขึ้นรถก่อน
อะไรนะ
อันนี้เอาขึ้นรถก่อนเดี๋ยวนี้ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาต